สวัสดีครับในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของประเทศไทยไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีบทบาททางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมมากไปกว่านายปรีดี พนมยงค์ รัฐบุรุษอาวุโสผู้นี้เป็นหนึ่งในผู้นำคณะราษฎรที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย เป็นผู้นำขบวนการเสรีไทยต่อต้านการยึดครองของญี่ปุ่นจนทำให้ประเทศไทยไม่ต้องตกเป็นประเทศแพ้สงครามหลังจากการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นนายกรัฐมนตรีถึง3สมัย นายปรีดีมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการวางรากฐานการปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตย วางโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศไทย แต่สิ่งที่นายปรีดีได้รับตอบแทนก็คือการตกเป็นเหยื่อของการทำลายล้างทางด้านการเมืองจนกระทั่งนายปรีดีต้องใช้บั้นปลายของชีวิตถึง36ปีลี้ภัยอยู่ต่างแดน รายการย้อนรอยคืนนี้ขอร่วมสดุดีนายปรีดี พนมยงค์เนื่องในโอกาสครบรอบ100ปีชาตกาลของรัฐบุรุษอาวุโสผู้นี้ วันนี้เมื่อ100ปีที่แล้วนายปรีดี พนมยงค์ถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายปรีดีลืมตาดูโลกท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 5 ชีวิตครอบครัวชาวนาทำให้นายปรีดีได้มีโอกาสได้รับรู้ความยากลำบากของชาวนาซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประชากรไทยในขณะนั้น ประสบการณ์ในวัยเด็ก ได้มีส่วนกำหนดแนวความคิดที่นายปรีดีมีต่อสังคมไทย และตลอดเวลาที่นายปรีดีมีบทบาททางด้านการเมือง เขาเพียรพยายามทุกวิถีทางที่จะยกระดับการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของไทย แต่ในที่สุด นายปรีดีก็ตกเป็นเหยื่อของการทำลายล้างทางด้านการเมืองจนกระทั่งเขาต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศและไม่มีโอกาสกลับมาประเทศนี้อีกเลย
ไทยคือคนดีคนนั้น สร้างสรรค์พิทักษ์ศักดิ์ศรี เพื่อประชาชีพพร้อมยอมพลี รักเสรีพร้อมสู้ผู้ไทย
ภารกิจของเรือลำนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว หลังจากที่ได้ฝ่าฟันมรสุมและคลื่นลมกลางทะเลมาเป็นเวลานาน จนในที่สุดมันสามารถนำพาชีวิตหนึ่งออกจากแผ่นดินแม่สู่แผ่นดินของประเทศอื่นได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าเจ้าของชีวิตยังคงอาลัยรักต่อแผ่นดินถิ่นเกิดของตัวเอง แต่ก็อ่อนล้าและสุดกำลัง เมื่อรู้ว่าไม่มีอ้อมกอดของแผ่นดินแม่อีกต่อไปแล้ว วันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2496 นายปรีดี พนมยงค์ใช้เรือลำนี้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศเพื่อลี้ภัยทางการเมือง หลังจากที่พยายามฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในเมืองไทย แต่ไม่ประสบความสำเร็จ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ประวัติชีวิตและผลงานของนายปรีดี พนมยงค์ รัฐบุรุษอาวุโสคนแรกและคนเดียวของประเทศไทย ก็ถูกเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย
ขอให้ตั้งใจเล่าเรียน และออกแรงงาน ช่วยคุณพ่อ คุณแม่ คุณตาคุณยาย อันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้หลานเรียนรู้ ว่า แรงงานนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความไพบูลย์ ปรีดี พนมยงค์
ทุกคำพูดที่นายปรีดีมักจะฝากถึงคนไทยทุกคนเมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมณประเทศฝรั่งเศส คือการให้แต่ละคนได้เห็นความสำคัญของการสร้างชาติ เสียสละมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการทำงานเพื่อประโยชน์แก่แผ่นดินและประชาชนอย่างแท้จริง
ผมเป็นนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดโอกาสที่จะมาพบท่านก็มีน้อยนะแต่ก็มีโอกาสพบท่านประมาณ3ครั้งด้วยกันนะสิ่งที่ท่านนะแสดงความกังวลก็คือเรื่องของบ้านเมืองไทยว่าจะไปไหวไหม ถ้าดำเนินนโยบายอย่างนั้น นะครับท่านมีแต่ความเป็นห่วงและก็เป็นห่วงแล้วก็คนไทยทุกคนแล้วก็เป็นห่วงนักเรียนไทยที่ไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสท่านจะแนะนำ นะครับอันนี้ผมก็เป็นสิ่งที่ ได้รับความประทับใจจากท่านมาก
ตลอดเวลาครับห่วงบ้านห่วงเมืองห่วงผู้ห่วงคนห่วงความกินดีอยู่ดีห่วงที่สำคัญคือห่วงอิสระอธิปไตยและความเป็นไทยของเราโดยเฉพาะในทางประชาธิปไตยผมว่า อย่างน้อยเนี่ย ตั้งแต่ท่านสิ้นไปนะครับมาจนถึงปีนี้เนี่ยเกือบ20 ปีเนี่ยอย่างน้อยผมว่าเมืองไทยดีขึ้นในหลายอย่างท่านคงพอใจ
จดหมายฉบับนี้นายปรีดีเขียนบนโต๊ะทำงานริมหน้าต่างบ้านพักเมืองอองตนีประเทศฝรั่งเศสก่อนจะสิ้นลมหายใจในอีก2 ชั่วโมงต่อมา เป็นจดหมายที่เขียนขอบคุณผู้บริจาคเงินเข้ามูลนิธิปรีดี พนมยงค์
รู้สึกเสียใจตอนที่คุณพ่อเสียชีวิต ว่า ในที่สุดคุณพ่อก็ไม่สามารถจะกลับมาตายบ้านเกิด ทั้งที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมากมาย ตรงนี้ค่ะในวันนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกเสียใจ แต่ว่าในความรู้สึกอื่นๆแล้วที่ว่า เราต้องพลัดพรากจากบ้านเมืองไปเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองที่เรียกว่า เราไม่ได้เป็นฝ่ายกำหนดเพราะฉะนั้น เราก็มีความรู้สึกว่า เราทนได้ <laughs> ทนได้
ปีที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับท่านบอกลูกว่า พ่อหนาว ลูก80 กว่าแล้วนะครับอยากจะได้พรมมาปูพื้นห้อง ลูกๆบอกว่าเงินไม่มีปีนี้จะต้องซ่อมหลังคาก่อน แล้วก็ ปีหน้าพ่อจะอายุ84จะปูพรมให้ฉลองอายุพ่อ84ท่านตายก่อนได้พรมมาปูห้อง นี่นะครับวีรบุรุษของไทยไม่มีพรมปูห้อง
เสียดายมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสถานที่ในประวัติศาสตร์
นายโภคินพลกุลเป็นคนไทยคนสุดท้ายที่ได้เข้าเยี่ยมอาการของนายปรีดีในประเทศฝรั่งเศส
ก็มารู้กันทีหลังก็เสียดายอย่างนี้ก็รวบรวม
ก่อนที่นายปรีดีจะเสียชีวิตในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาและเป็นคนเดียวที่รับรู้ว่าชายชราคนนี้มีความเจ็บปวดเพียงใดที่ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาตายบนแผ่นดินเกิด
ถ้าลุงตายไปแล้วเนี่ยนะฮะ อย่าให้เขาเอาศพลุงหรืออัฐิลุงกลับไปเมืองไทยนะฮะท่านก็พูดอย่างนั้น อย่าให้ไปนะฮะ ผมก็เงียบพูดเลยไม่ออกนะฮะ ท่านก็บอกว่าให้ฝังลุงไว้ที่สุสานแปลาแชสที่ฝรั่งเศส สุสานนั้นก็เป็นสุสานที่ฝังคนดีๆฝรั่งเศสเยอะนะครับ ผมก็ นิ่งจุกนะฮะคือไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เห็น สีหน้าท่านซึ่งก็ ร่วงโรยระดับหนึ่งนะฮะเพราะตอนนั้นท่านก็83จะ84แล้วนะครับ เห็นแววตาท่านแล้วนะฮะ สักพักผมก็ ลากลับ นะฮะ ท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้ว่างไหมมากินข้าวกับลุงอีกสินะฮะ ผมก็ กราบเรียนท่านไปบอกว่าพอดีนัดกับเพื่อนๆไว้หลายคนแล้วก็จะไปแข่งฟุตบอลที่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าผมกลับมาทันจะมากลับมาทานข้าวคุณลุงครับ พอดีผมดึกนะฮะ 3-4 ทุ่มก็เลยไม่ได้กลับมาวันอาทิตย์ก็กลับไปอังกฤษ ไปถึงวันจันทร์ก็ได้รับโน้ตจากเพื่อนบอกว่าคุณลุงเสียแล้วนะครับ ก็คำพูดนี้ก็ยังก้องอยู่ในจนถึงทุกวันนี้ครับ
ปรีดี พนมยงค์คือผู้ริเริ่มและวางรากฐานสำคัญให้กับสังคมไทยก้าวพ้นจากความล้าหลังไปสู่ความทันสมัยในทุกด้านทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม นายปรีดี พนมยงค์ก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นเพื่อหวังที่จะเผยแพร่อุดมการณ์ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย ความหมายประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ของนายปรีดีคือประชาชนทุกคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญประชาชนทุกคนมีหลักประกันชีวิตและทรัพย์สินเป็นความสมบูรณ์ของประชาธิปไตยโดยเนื้อหาไม่ใช่รูปแบบแต่ถึงทุกวันนี้ครับหลายคนบอกว่าประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ตามอุดมการณ์ของนายปรีดีนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น วันที่ 24 มิถุนายน 2475 นายปรีดีร่วมกับปัญญาชนในเวลานั้นก่อตั้งคณะราษฎรขึ้นเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ นายปรีดีเป็นผู้ร่างแถลงการและกำหนดแนวทางการพัฒนาประเทศตามระบบการปกครองใหม่ อีกทั้งยังเป็นผู้ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยรวมทั้งได้วางหลักการทางเศรษฐกิจประจำชาติหรือที่เรียกว่าเค้าโครงเศรษฐกิจเพื่อประกันความสมบูรณ์พูนสุขให้เกิดขึ้นแก่ราษฎรไทย
ทำเพื่อให้กินมันเสมอภาคนะฮะคนจนก็จะได้รับการ ประกัน ได้รับการดูแลรักษาอะไรพวกนี้อย่างที่เราได้รับกันเนี่ย ก็ถูกหาเป็นคอมมิวนิสต์ ก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้เองเมื่อสักไม่กี่ปีนี้เองเพิ่งจะมีให้มีการประกันสังคม อย่างนี้เป็นแนวความคิดในเค้าโครงเศรษฐกิจของท่านมาตลอด แต่ว่า มันคิดก้าวไกลมาก แล้วก็นึกถึงคนยากคนจน ซึ่ง ต้องการให้คนยากคนจนนั้นน่ะเสมอภาคหรือว่ามี ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐให้มากที่สุด
เค้าโครงเศรษฐกิจที่นายปรีดีเขียนขึ้นนำไปสู่เป้าหมายหลัก 6 ประการของคณะราษฎรคือความเป็นเอกราชความปลอดภัยการบำรุงความสุขสมบูรณ์แก่ราษฎรสิทธิและเสรีภาพที่เสมอภาคกัน แต่เค้าโครงเศรษฐกิจฉบับนี้กลับถูกฝ่ายกลุ่มอำนาจเก่ากล่าวหานายปรีดีว่าเป็นคอมมิวนิสต์ จนมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นพิสูจน์แนวคิดและการกระทำของนายปรีดี และมีมติว่า หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดี พนมยงค์ไม่มีมลทินเป็นคอมมิวนิสต์ดังที่มีการกล่าวหา
ความที่ท่านคิดก้าวหน้าทุ่มเทเสียสละ ก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้คิดอย่างท่านแล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทเสียสละเท่าท่านอาจจะมีความรู้สึก ผมไม่ทราบนะอาจจะ อิจฉาริษยาหรือเปล่าหรือรู้สึกว่าความคิดอย่างนี้จะกระทบต่อสถานะของเขาหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ มีกระบวนการใส่ร้ายป้ายสีท่านจนกระทั่ง คนที่ไม่ได้สัมผัสคนที่ไม่รู้อาจจะเกิดความสับสนไม่แน่ใจว่าเอ๊ะท่านเป็นคนดีอย่างนั้นหรือเปล่า นะยกเว้นคนที่ ได้สัมผัสอย่างผมเนี่ยก่อนไปได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านเนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะอยู่พูดง่ายๆว่ากลางๆคือเราเป็นลูกศิษย์ธรรมศาสตร์นะครับผมว่าจะไปพูดลูกศิษย์ธรรมศาสตร์เราเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเนี่ย ที่แต่บังเอิญมันมากกว่าตรงที่ว่าเราไปเรียนในสถาบันที่ท่านก่อตั้งขึ้นมา มันก็มีความรู้สึกว่า ได้สัมผัสได้อ่านว่าท่านเป็นคนดี ขณะเดียวกัน คนอีกส่วนหนึ่งก็เขียนหนังสือพูดต่อๆมาใส่ร้ายป้ายสีท่านบางทีเราก็ งงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร พอได้ไปสัมผัสเนี่ยเราถึงได้รู้ทุกอย่างว่าจริงๆแล้ว ท่านเจ็บปวดที่สุดน่าเห็นใจที่สุดที่ได้ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ บางครั้งผมยังนึกว่า ถ้าคนดีเนี่ยได้รับผลตอบแทนอย่างนี้เนี่ย นะฮะแล้วใครอยากทำดีต่อไปอีก
ในปี 2484 ญี่ปุ่นกระโจนเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองโดยการบุกประเทศต่างๆในเอเชียบูรพา รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงครามประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และนั่นเป็นจุดกำเนิดของขบวนการเสรีไทย ขบวนการเสรีไทยภายใต้การนำของนายปรีดีพนมยงค์ต่อต้านการยึดครองประเทศไทยของญี่ปุ่น และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยไม่ตกเป็นประเทศแพ้สงครามหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง
ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นเข้ามายึดครองประเทศไทยเพื่อใช้เป็นเส้นทางในการทำสงคราม รัฐบาลไทยขณะนั้นคือจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีได้ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรและร่วมรบกับประเทศญี่ปุ่นแต่นายปรีดีไม่เห็นด้วยเพราะเชื่อว่าญี่ปุ่นไม่สามารถจะทำสงครามชนะได้ จอมพลป.พิบูลสงครามจึงเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรปลดนายปรีดีออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีและให้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นายปรีดีจึงร่วมกับกลุ่มคนไทยผู้รักชาติทั้งในและต่างประเทศจัดตั้งกระบวนการเสรีไทยขึ้นเพื่อต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น รวมทั้งได้เคลื่อนไหวในทางลับเพื่อขอความช่วยเหลือทางด้านการทูตการทหารกับประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร
Must be reported to the king at once. Let's get change. Quick, my clothes.
พระเจ้าช้างเผือกภาพยนตร์ที่นายปรีดีสร้างขึ้นขณะที่ฝ่ายสงครามกำลังร้อนระอุ เพื่อต้องการให้ประเทศมหาอำนาจได้เห็นว่า ประเทศเล็กๆอย่างสยามไม่ต้องการที่จะทำสงครามกับประเทศใด ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้บทสนทนาเป็นภาษาอังกฤษตลอดทั้งเรื่อง
As you know by now, our country has been attacked by foreign powers.
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คือศูนย์บัญชาการลับที่นายปรีดีพนมยงค์ใช้เป็นสถานที่ทำงานร่วมกับกลุ่มขบวนการเสรีไทยสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยอย่างยิ่งเพราะเป็นสถานที่ที่นายปรีดีใช้ประกาศเอกราชของความเป็นชนชาติไทยภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 นับเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยอย่างยิ่ง เมื่อนายปรีดีได้ประกาศเอกราชและนำสันติภาพกลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อสงครามโลกครั้งที่2ได้ยุติลง โดยให้ถือว่าการประกาศสงครามกับประเทศสหรัฐอเมริกาและอังกฤษก่อนหน้านี้เป็นโมฆะ การทำงานอย่างทุ่มเทและเสียสละของเสรีไทยแต่ละคน ได้ช่วยให้ประเทศชาติรอดพ้นจากการเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม และรอดพ้นจากการถูกยึดครองโดยกองทัพของประเทศสัมพันธมิตร ประเทศไทยจึงสามารถคงความเป็นเอกราชมาได้จนถึงทุกวันนี้
ไอ้ความรู้สึกเมื่อกี้ของท่านปรีดีท่านบอกว่า เป็นสมัยที่ ญี่ปุ่นเริ่มจะเพลี่ยงพล้ำลงแล้ว ท่านก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าหากญี่ปุ่นมันเกิดแพ้สงครามมาแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เราก็จะต้องตกเป็นผู้แพ้สงคราม ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรด้วย มันแนะเราบอกว่า ให้รีบประกาศสันติภาพเสียปฏิเสธว่าการกระทำของ สมัยท่านจอมพลนั่นน่ะไม่ใช่ ความประสงค์อันแท้จริงของประชาชนชาวไทย ท่านเป็นคนแนะเอง
ท่านอาจารย์ปรีดีก็เลยรีบ
ก็เริ่มรีบประกาศวันที่16ก็ญี่ปุ่นยอมแพ้วันที่14แล้ววันที่16เราก็ประกาศ
แม้ว่าสงครามโลกจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอำนาจเก่าและกลุ่มความคิดหัวก้าวหน้าที่ต้องการจะปฏิรูปสังคมไทยยังคงเป็นเหมือนสงครามที่ต่อสู้กันอย่างไม่จบสิ้น จนเป็นเหตุให้กลุ่มอำนาจเก่านำเอากรณีการสิ้นพระชนม์ของในหลวงรัชกาลที่ 8 มาเป็นข้อกล่าวหานายปรีดีพนมยงค์ และด้วยข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงนี้ทำให้นายปรีดีต้องหลบหนีออกนอกประเทศไปจนชั่วชีวิต
งานทุกด้านนะครับไม่ว่าด้านกฎหมายด้านเศรษฐกิจนะฮะด้านระบอบประชาธิปไตย เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ปรีดีได้วางรากฐานไว้ให้ มันก็สะดุดหยุดลงไป ที่ท่านต้องลี้ภัยไปต่างประเทศด้วยเหตุของการถูกใส่ร้ายป้ายสีที่ไม่เป็นธรรมอันนี้ก็เป็นสัจจะในทางประวัติศาสตร์ครับ
ผมได้เรียนรู้เรื่องท่านมากก็ตอนที่ฝรั่งเศสจากเมืองไทยเนี่ยก็พออ่านพอทราบไปบ้าง ขณะเดียวกันก็ได้ฟังการใส่ร้ายป้ายสีท่าน นะครับแต่พอไปถึงนั่นเนี่ยเราได้พบสิ่งที่ ประทับใจที่สุดเราเห็นจริยวัตรของคนคนหนึ่งเป็นอย่างนี้ คนคนหนึ่งซึ่งถูกทำร้ายอย่างเจ็บปวดนะฮะ แม้แต่แผ่นดินแม่ท่านอยากจะกลับทุกขณะจิต แต่ก็ เหมือนกับไม่ต้อนรับท่านนะฮะถามว่าถ้าเป็นเราเนี่ยได้รับความเจ็บปวดขนาดนั้นเนี่ย เราจะคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองและผู้คนของบ้านเมืองนี้ขนาดไหนแต่ท่านให้เกินร้อย
เจ้าของจดหมายฉบับนี้คือนายตีศรีสุวรรณเป็นบุคคลหนึ่งที่สารภาพภายหลังว่าถูกว่าจ้างให้สร้างเรื่องขึ้นเพื่อใส่ร้ายนายปรีดีและเป็นเหตุให้ผู้บริสุทธิ์ถึง3คนต้องโทษประหารชีวิตในข้อหาลอบปลงพระชน นับเป็นบาปที่เกาะกินใจนายตีอยู่ตลอดเวลาเนื้อหาในจดหมายฉบับนี้จึงเป็นการขอขมาต่อนายปรีดี นายสุพจน์ด่านตระกูลผู้ที่ศึกษากรณีการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 อย่างเป็นระบบและสมบูรณ์ที่สุดยืนยันว่าจากการศึกษาคำให้การและสำนวนการสอบสวนของพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์การสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 ไม่พบหลักฐานอันใดที่จะทำให้เชื่อได้ว่านายปรีดีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสวรรคต
คำให้การของพยาน ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ที่เกี่ยวข้อง กับกรณีสวรรคตโดยตรงทั้งหมดนี่แหละ เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าอาจารย์ปรีดีเป็นผู้บริสุทธิ์ แม้แต่คำพิพากษาของศาลก็ชี้ชัดว่าอาจารย์ปรีดีเป็นผู้บริสุทธิ์ และข้อเท็จจริงเนี่ยว่าอาจารย์ปรีดีจะไปปลงพระชนม์วางแผนปลงพระชนม์ทำไม มีการกล่าวหาว่าอาจารย์ ปรีดีนิยมระบบมหาชนรัฐ ถ้านิยมระบบมหาชนรัฐท่านก็ต้อง เลิกล้ม ตัวระบอบเลยไม่ใช่เลิกล้มตัวบุคคล แต่นี้ไปคำทำลายตัวบุคคลเนี่ยท่านจะไปทำทำไม แล้วก็เมื่อองค์รัชกาลที่8สวรรคตไปแล้วท่านปรีดีเองล่ะกลับทูลอัญเชิญ สมเด็จพระราชโอชารัชกาลที่9ขึ้นทรงราชย์ต่อไปอีกอันนี้มันก็เห็นง่ายๆอยู่แล้ว
เป็นเวลากว่า 30 ปีที่นายปรีดีต้องใช้ชีวิตลี้ภัยอยู่ต่างแดน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความสนใจและความห่วงใยของนายปรีดีที่มีต่อสังคมไทยจะลดน้อยลงไป ทุกครั้งที่มีโอกาส นายปรีดีมักจะเสนอความคิดเห็นและเสนอทางออกให้กับสังคมไทยเสมอ แต่คำถามก็คือว่าจะมีผู้นำทางการเมืองของไทยสักกี่คนที่รับฟังความเห็นของนายปรีดี
นายปรีดีได้ลี้ภัยทางการเมืองไปพำนักอยู่ในกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นเวลานาน 21 ปี จากนั้นได้เดินทางไปพำนักอยู่ในประเทศฝรั่งเศสอีกเป็นเวลา 13 ปี
รัฐบาลจีนก็ ให้การดูแลท่านเป็นอย่างดีในที่ทางรัฐธรรมนูญของจีนในฉบับนั้นก็ได้ระบุไว้ชัดว่า ทางการประเทศจีนจะต้อนรับ บุคคลซึ่งได้ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศของตนได้ รวมทั้งได้ระบุอีกอันก็คือว่า ผู้ที่ค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ทางด้านนิวเคลียร์ฟิสิกส์ ซึ่งเป็นประโยชน์กับประเทศจีนประเทศจีนก็ยินดีต้อนรับ อะไรทำนองนี้ทำให้ท่าน ก็ได้รับการดูแลซึ่ง อยู่เป็นเกียรติและเราก็รู้สึกว่าอันนี้เราก็
ซาบซึ้งในบุญคุณของรัฐบาลจีน ส่วนกิจวัตรประจำวันของท่านเนี่ยก็คือการ สดับตับฟังข่าวสารตลอดเวลานะการขีดเขียน โดยเฉพาะสมัยนั้นมันไม่มีพวกทีวีที่ทันสมัยเราจะไม่มี CNN ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นวิทยุที่ท่านรับฟังท่านจะรับฟังหมดเลยนะฮะ ทั้งของวิทยุปักกิ่งก็ดีของเวียดนามก็ดี BBC ก็ดี VOA ก็ดีออสเตรเลียก็ดี เพื่อท่านมาประมวลและรวมทั้งวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยด้วยครับก็ติดตามสนใจข่าวสารบ้านเมืองตลอด
ท่านจากไปยากไร้ทุกสิ่งสิ้น ไร้แผ่นดินเกิดมาได้อาศัย แม้เคยสู้กู้แผ่นดินถิ่นนามไทย แต่ท่านต้องสิ้นใจในต่างแดน นามปรีดีพนมยงค์สูงส่งศักดิ์ไทยทุกผู้เทิดพิทักษ์รักหวงแหน สถิตมั่นอมันไตไม่คลอนแคลน เจิดจำหลักหนักแน่นชั่วฟ้าดิน
แม้ว่าแผ่นดินที่ตัวเองรักจะไม่ให้การต้อนรับแต่ในยามที่ประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะวิกฤต นายปรีดีก็มักจะส่งความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอันทรงคุณค่าเพื่อช่วยหาทางออกให้เสมอแต่รัฐบาลไทยกลับไม่ใส่ใจในความห่วงใยเหล่านั้น
ตลอดเวลา ท่านคิดไอ้นู่นที่นี่ท่านเขียนจดหมายเข้ามาถึงนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย
ครับ
เขาก็ไม่นำพาอะไรเลย
เขาไม่ได้สนใจต่อความคิด
ก็ไม่ สนใจ
คิดว่าแล้ว ถ้าอาจารย์ปรีดีทราบไหมครับว่าความคิดความอ่านของอาจารย์นั้นไม่ได้รับการสนใจจากรัฐ
ก็ท่านก็ทราบท่านก็ทราบแล้วท่านก็บอกว่าเวลาผมไปพบท่านท่านก็บอกผมบอกให้นี่คุณทีทำยังไงกันเนี่ย ยังเป็นห่วงอยู่ว่าไม่รู้จะยังไง ผมก็ยังบอกท่านเลยบอกว่าอาจารย์ คนไทยแล้วเก่งๆเขาแย่นะ ไม่ใช่ว่าเราเก่งคนเดียวนะ ปล่อยให้คนอื่นก็ทำบ้างเถอะอาจารย์ควรจะพักผ่อน ผมก็บอกอย่างนั้น ซึ่งก็ ท่านก็รับฟังอย่างนั้นนะ
นายปรีดีพนมยงค์ถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจวายด้วยอาการสงบที่บ้านในชานกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2526 รวมอายุได้ 83 ปีและนับเป็นการปิดฉากชีวิตของรัฐบุรุษอาวุโสคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์และทรงคุณค่าอย่างยิ่ง นายปรีดีพนมยงค์เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2443 ณ บ้านริมคลองเมืองตรงข้ามวัดพนมยงค์ อำเภอกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรคนที่สองของนายเสียงและนางลูกจันทร์ บิดามีอาชีพทำนา ได้รับการศึกษาขั้นต้นจนจบชั้นมัธยมปีที่ 6 จากโรงเรียนในจังหวัดบ้านเกิด ต่อมาได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรม สามารถสอบไล่ได้เป็นเนติบัณฑิตทางกฎหมายเมื่ออายุได้เพียง 19 ปี ต่อมาได้รับทุนกระทรวงยุติธรรมไปศึกษาวิชากฎหมายณประเทศฝรั่งเศส และสามารถสอบไล่ได้ปริญญารัฐเป็นดุษฎีบัณฑิตทางกฎหมาย จากมหาวิทยาลัยปารีสในปีพุทธศักราช 2469 นายปรีดีเข้ารับราชการในกระทรวงยุติธรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ได้รับการพระราชทานยศและบรรดาศักดิ์เป็นรองอำมาตย์เอก หลวงประดิษฐ์มนูธรรม และยศอำมาตย์ตรีตามลำดับ ต่อมาได้สมรสกับนางคูณสุขณป้อมเพชร มีบุตรธิดารวมกัน 6 คน คือนางสาวลลิตา นายปาน นายสุปรีดา นางสาวดุษฎี และนางสาววานีพนมยงค์ ประวัติชีวิตของนายปรีดีพนมยงค์เกี่ยวข้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับประวัติศาสตร์ความเป็นชนชาติไทย หลายคนที่มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมคารวะเมื่อครั้งที่พำนักอยู่ในประเทศฝรั่งเศส และได้สอบถามถึงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งอดีต แต่คำตอบที่ได้รับจากนายปรีดีคือ สัจจะทางประวัติศาสตร์จะตอบคำถามเหล่านี้ด้วยตัวของมันเอง แต่ขอให้คนไทยทุกคนได้ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างมีสติและใช้ปัญญา
ใครคือคนดีคนนั้น สร้างสรรค์พิทักษ์ศักดิ์ศรี เพื่อประชาชีพพร้อมยอมพลี รักเสรีพร้อมสู้กู้ภัย ใจไม่เคยจะหวั่นไหวคลอน มือไม่เคยจะอ่อนล้าลง ตามองไปสู่จุดหมายตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เทิดไทย